สวัสดีครับเด็กๆ ผมครูเอฟและเพื่อนทั้งหลาย มาลิมาอึกมาเดี่ยวมาไฟ เราจะพาไปไปเรียนเลขกัน รายการครูจอแก้วมาอีกแล้วครับคุณหนูหนู จะพาน้องไปเรียนรู้พาน้องไปดูว่ามีอะไร ในสูตรสี่เหลี่ยมด้านเท่าเขาว่าให้เอาด้านมาคูณด้าน พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นมีสูตรเหมือนกันคือกว้างคูณยาว เศษส่วนและสถิติลองคิดดูซิลองฝึกสมอง คณิตศาสตร์เป็นเรื่องน่าลองมาฝึกสมองมาลองปัญญา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับรายการที่มีแต่รอยยิ้มความสนุกสนานและก็ความรู้ใช่ไหมครับ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในรายการพร้อมกันครูจอแก้วนะครับ ก็พบกับครูคนเดิมเสียงเดิมๆหน้าหล่อเหมือนเดิมนะครับครูเอฟคนเดิมของเรานะครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังมีคู่หูคนเดิมไม่ใช่ใครอื่นไกลวันนี้มากับเจ้ามะไฟนะครับ เจ้ามะไฟก็จะมายืนเป็นเพื่อนครูในช่วงแรกๆแล้วอีกสักครู่หนึ่งเจ้ามะไฟก็จะไปนั่งอยู่กับพวกเราด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับมะไฟตอนนี้สบายดีไหมไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับ อืมอ๋อครับผมมะไฟบอกว่าช่วงนี้โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นหวัดอยู่ด้วยนะครับแต่วันนี้ก็มาช่วยครูเอฟได้นะครับแล้วแล้วมีอะไรจะจะพูดกับนักเรียนไหมครับวันนี้ ครับผม อ๋อเรื่องเดิมเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับยังไงมะไฟก็ยังเป็นห่วงพวกเรากันอยู่นะครับเอางี้ดีกว่ามะไฟวันนี้วันนี้ครูเอฟมีเรื่อง เรื่องทุกข์มากเลยเรื่อง sad so sad มากเลยเมื่อวานไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ามานี่ไปเดินห้างสรรพสินค้ามานักเรียนรู้จักไหมครับห้างสรรพสินค้ารู้จักใช่ไหมโอ้โหมีของเยอะแยะมากมายเลยเมื่อวานเนี่ยไปเดินดูเสื้อผ้าดูกางเกงดูโน่นดูนี่โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่สิ so sad เรื่องอะไรเลยครับมาไฟเมื่อวานไปดู มีรองเท้าคู่หนึ่งโอ้โหลดราคาสะบั้นหันแหลกเลยลดราคาอย่างมากเลยนะคู่ละประมาณเอ่อพันห้าพันห้าร้อยเนี่ยพันห้าร้อยบาทเนี่ยแล้วลดราคาตั้งเยอะมากเลยนะลดราคาไปประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยโอ้โหลดราคาเยอะมากแต่คเว็บก็ไม่ได้ซื้อ ไม่อยากจะพูดถึงเลยว่า มาไฟ คเว็บไม่มีตังค์ อืมจะซื้อจะ จะยังไงอยู่อะไรแล้วมีมีเสื้ออยู่อีกตัวหนึ่งนะมะไฟมีเสื้อสวยมากด้วยกะจะซื้อมาฝากมะไฟด้วยนะเมื่อวานเนี่ยแต่แบบว่าเออมันลดราคาเยอะไงลดราคาเยอะแล้วกะจะเอามาฝากมะไฟเลยเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอดูกระเป๋าตังค์ก็เหมือนเดิมไม่มีตังค์มะไฟก็เลยอดไปซะนะเมื่อวานนะครับไปเดินที่ห้างสินค้ามาแล้วก็มีสินค้าเนี่ยลดราคาเยอะมาก ปรากฏว่าได้ถุงเท้ามาคู่เดียวเพราะมีตังค์ซื้อถุงเท้าคู่เดียวน่าสงสารไหม โอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงของการประหยัดนะครับเนี่ยเอฟเนี่ยคาดเข็มขัดเต็มที่เลยเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องประหยัดอะไรที่เราจำเป็นใช่ไหมอะไรที่เราจำเป็นจะต้องใช้จ่ายเราก็ใช้จ่ายนะแต่ในเรื่องบางเรื่องนะครับที่เราไม่จำเป็นใช่ไหมเราก็เอาพยายามอย่าเอออันนี้ไม่จำเป็นนะเดี๋ยวก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยเป็นคราวหน้าได้ไหมอ่าค่อยไปค่อยไปแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บด้วยใช่ไหมครับพอเงินเก็บหนึ่งเดือนเอ้าหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยเราเก็บเงินสักสิบบาทแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแทนที่จะไปซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรพวกเนี้ยก็จะทำให้เรามีเงินเก็บมากด้วยเอาละครับวันนี้เกิดเรื่องมาซะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยมะไฟก็เลยอดหลายสิ่งของอะไรที่จะมาฝากไปเลยใช่ไหมมะไฟใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมล่ะเกิดเรื่องมาซะนานนะครับวันนี้เรื่องราวของเราจะพูดถึงชีวิตประจำวันอย่างชัดเจนมากเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้เวลาซื้อของ เวลาที่เราไปเดินซื้ออะไรต่างๆเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราจะเราจะต้องพูดเวลาที่เราจะซื้อของเออแม่ค้าครับซื้อเออซื้อเนี่ยลดเท่าไหร่ครับเห็นไหมตรงเนี้ยเราต้องพูดก่อนเลยใช่ไหมถ้าบอกราคาเต็มๆเนี่ยรู้สึกเอ๊ะยังไงนะเราต้องต่อรองอ่าอันนี้คือการต่อรองพอเวลาแม่ค้าลดราคาให้สักนิดหนึ่งเนี่ยเราก็สนใจแล้วใช่ไหมล่ะนักเรียนลองนึกสิครับว่าถ้าเราไปซื้อวิทยุเนี่ยร้านหนึ่งราคาแค่เนี้ยอีกร้านหนึ่งราคาแค่เนี้ยแล้วไม่มีการลดราคาให้เราเลย สินค้าคุณภาพเหมือนกันเลยถามว่าเราจะไปซื้อร้านไหนดีกว่าเพื่อเป็นการประหยัดกระเป๋ากระเป๋าของเราด้วยเงินในกระเป๋าของเราก็ยังอยู่เต็มที่ใช่ไหมอ่าฉลาดมากเลยใช่ไหมครับเราต้องไปซื้อที่เป็นไง ร้านนี้เขาทำไมร้านนี้เขาลดราคาให้จริงไหมล่ะมะไฟมะไฟวันก่อนครูเห็นไปซื้ออะไรมาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์โอ้โห มาอย่างแพงมาเลยไม่ได้ลดราคาเลยใช่ไหมล่ะครับการลดราคาถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราการซื้อการขายในทุกวันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของครูจอแก้วเนื้อหาของครูจอแก้วในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการลดราคานะครับสิ่งนี้ที่พวกเราจะต้องเอาไปใช้จ่ายด้วยนะครับเอาล่ะถือว่าวันนี้เป็นเรื่องง่ายๆถ้าทุกคนคิดตามทุกคนโอ้โหร่วมกันคิดกันตามไปก็จะทำให้เราเกิดประโยชน์มากด้วยนะครับเอาล่ะช่วงนี้มาไฟไปก่อนเนาะมาไฟไปอยู่กับเพื่อนๆนะครับไปดูว่าเพื่อนๆทำอะไรอยู่พร้อมไหมมาไฟ อ่านะจากงั้นมะไฟช่วงนี้หาที่ตรงไหนที่ว่างอีกแล้วครับตรงไหนมีที่ว่างบ้างเอายกมือ เดี๋ยวมะไฟจะพาไปช็อปแล้วเนี่ยมีไหมเออเออนั่นนั่นนั่นมีแล้วมะไฟไปนั่งใกล้ๆเพื่อนเลยฝากด้วยฝากด้วยนะครับเอาล่ะไปแล้ววันนี้คู่หูของครูมะไฟก็ไปนั่งอยู่กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะวันนี้เรามาดูเรื่องการลดราคาการลดราคาเป็นยังไงหมายความว่ายังไงเรามาดูจากตัวอย่างตรงนี้กันเลยดีกว่าคำว่าลดราคาเป็นยังไงบ้างนะครับอ้าวดูตัวอย่างตรงนี้เลยครับ บอกว่าอ่ามาแล้วนะครับ ติดราคายาสีฟันหกสิบบาท นะครับติดราคายาสีฟันยาสีฟันไว้หกสิบบาทขายไปห้าสิบสองบาท ถามว่าลดราคาให้กี่บาทโอ้โหข้อนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมเราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมครับนั่นคือราคาที่ลด เท่ากับเป็นไงเท่ากับราคาที่ติดไว้ลบด้วยราคาขาย นะโอ้โหง่ายมากข้อนี้คิดแบบธรรมดาคิดตามหลักการความเป็นจริงของพวกเราได้เลยใช่ไหมนั่นคือเอาหกสิบลบด้วยห้าสิบสองบาท ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับแปดบาทสรุปนะดังนั้นเขาลดราคาให้เป็นเงินแปดบาทนะครับลดราคาให้เป็นเงินแปดบาทโอ้โหง่ายมากเลยใช่ไหมชีวิตประจำวันของเราล้วนๆเลยนะครับเอาล่ะไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งสิครับ เขาบอกว่าติดราคาพัดลมอ่าคราวนี้ไปซื้อพัดลมแล้วติดราคาพัดลมไว้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับลดให้อ่าลดให้สามสิบห้าบาท บอกลดให้เลยแม่ค้าลดให้สามสิบห้าบาทเนี่ยจะขายพัดลมไปในราคาเท่าไหร่เออขายพัดลมไปในราคาเท่าไหร่เป็นไงราคาขายเราคิดยังไงครับ ราคาขายคือราคาที่ติดไว้ลบด้วยราคาที่ลดให้ใช่ไหมครับราคาขายก็คือราคาที่ติดไว้ลบด้วยราคาที่ลดให้นั่นก็คือสองร้อยห้าสิบ ลบด้วยสามสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบลบสามสิบห้า จึงเท่ากับสองร้อยสิบห้าบาท นะครับดังนั้นขายพัดลมไปในราคาสองร้อยสิบห้าบาทก็เป็นคำตอบให้กับเรานะครับว่าข้อนี้ขายพัดลมราคาสองร้อยสิบห้าบาทนะครับ เอาละครับนั่นคือสองตัวอย่างที่บอกมาเลยว่าลดให้แค่นี้นะลดราคาเป็นเออเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในชีวิตจริงของเราเนี่ยเวลาที่เราไปเดินตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปบางครั้งเขาไม่ดอกไม่ได้บอกเป็นจำนวนมาการบอกเป็นจำนวนบางครั้งคือการต่อรองราคาเองใช่ไหมครับในหลายๆที่จะบอกเป็นอะไรครับเป็น อ่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นร้อยละนั่นเองใช่ไหมอย่างเช่นบอกว่าลดให้วันนี้ห้างสรรพสินค้าใจดีลดทั้งห้างช็อปกระหน่ำ summer sale เลยลด midnight sale เคยได้ยินไหม midnight sale เนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหห้างสรรพสินค้านั้นก็จะมีคนเยอะมากเข้าไปจับจ่ายซื้อของกันนะครับหรือบอกว่าวันนี้ร้านอาเจกหน้าปากซอยลดให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้โอ้โหส่วนใหญ่แล้วนะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยการลดราคาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้เรานะครับเอางี้ดีกว่าเราดูตามตัวอย่างนะครับบนจอกันเลยนะครับ เอาละอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นบอกว่าเสื้อตัวหนึ่ง เสื้อตัวหนึ่งลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นยังไงครับลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง ถ้าเกิดเขาติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับติดราคาเสื้อเนี่ยหนึ่งร้อยบาทแสดงว่าเขาลดให้ สิบ บาท ใช่ไหมครับลดให้สิบ บาท ดังนั้นดังนั้นแสดงว่าถ้าเขาติดราคาเสื้อหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เขาจะต้องขายไปเป็นเงินเท่าไหร่ครับลดให้สิบ บาทขายไปเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงินเอาหนึ่งร้อยลบสิบ ใช่ไหมครับนั่นคือเขาจะต้องขายไปเป็นเงินเก้าสิบ บาทนั่นเองนี่คือราคาที่ลดให้นะครับราคาที่ลดให้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละลองดูใหม่นะครับลองดูใหม่เอาสมมุติบอกว่า จักรยานนะจักรยานคันหนึ่งลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงครับหมายความว่าไงถ้าราคาหนึ่งร้อยบาทเขาจะลดให้ยี่สิบห้าบาท ใช่ไหมครับถ้าราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขาจะลดให้ยี่สิบห้าบาท อ้าวแล้วยังไงอีกทีนี้ แสดงว่าแสดงว่าถ้าราคาของจักรยานหนึ่งร้อยบาทเขาจะต้องขายไปเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงินเท่าไหร่เอาหนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมครับนี่คือคำว่าลดราคานะครับคำว่าลดราคา หลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆก็คือพอเราได้ราคาที่ลดแล้วใช่ไหมราคาขายก็ต้องเอาราคาที่เขาวางไว้เนี่ยเอาลดราคาที่เขาลดให้เนี่ยไปลบ ใช่ไหมครับก็จะได้เป็นราคาขายออกมาใช่ไหมง่ายมากเลยง่ายมากแค่คิดเปอร์เซ็นต์คิดร้อยละออกมาให้ได้เราก็สามารถหาคำตอบได้แล้วนะครับตอนนี้นักเรียนพร้อมหรือยังครับ พร้อมยังพร้อมจะทำอะไรเหรอพร้อมที่จะไปดูโจทย์นะครับพร้อมที่จะไปดูโจทย์ดูว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถ้าเราเกิดเจอปัญหาตรงนี้เข้าเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงบ้างนะครับอ้าวล่ะตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วมาไฟพร้อมยังครับนะ พร้อมยังมาไฟพร้อมยังพร้อมแล้วด้วยนะครับเอาล่ะคราวนี้เราไปช่วยกันทำนะครับช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ปัญหาบ้างในชีวิตประจำวันถ้าเราเจอลดราคาเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงอ้าวไปดูตัวอย่างกันเลยครับ เอาละตัวอย่างขึ้นมารอดเรียบร้อยแล้วคราวนี้ข้อที่หนึ่งเอาใจผู้ชายเลยเอาใจเด็กผู้ชายทุกคนเลยบอกว่าติดราคาหุ่นยนต์ไว้อ่าติดราคาหุ่นยนต์ไว้สองร้อยแปดสิบบาท อืมสองร้อยแปดสิบบาทนะครับลดราคาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ลดราคาให้ด้วยนะลดราคาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้องถูกลงแน่นอนเลยเราเตรียมเงินไว้ดีกว่าใช่ไหมขายหุ่นยนต์ ไปในราคาเท่าไหร่ อ่าขายหุ่นยนต์ไปในราคาเท่าไหร่แน่นอนเลยนะครับโจทย์ปัญหาทุกครั้งเราต้องเข้าสู่กระบวนการห้าขั้นตอนใช่ไหมครับนั่นคือวิเคราะห์โจทย์เห็นไหมวิเคราะห์โจทย์โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างอ่าโจทย์กำหนดอะไรครับ โจทย์กำหนดว่า หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยติดราคาไว้สองร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมครับแล้วก็ลดราคาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าลดราคาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ถามว่าเขาจะขายไปในราคาเท่าไหร่ นะครับเขาจะขายไปในราคาเท่าไหร่มาถึงขั้นตอนที่สามไปแล้วนะครับตอนนี้ขั้นตอนที่สามของเราก็คือเราจะมีวิธีการคิดเนี่ย ยังไงบ้างอ่าเรามีวิธีการคิดยังไงบ้างสำหรับวิธีวิธีการคิดนะครับวิธีการคิดครูมีสองวิธีอ่าครูมีสองวิธีเรามาดูกันนะครับว่าวิธีไหนที่จะเป็นวิธีที่ง่ายและเข้าใจมากกว่านะครับตอนนี้เสนอทางเลือกให้พวกเราเลยสองวิธีดูว่าวิธีไหนที่จะทำให้พวกเราเข้าใจมากกว่านะครับเอาล่ะดูวิธีที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าติดราคาหนึ่งร้อยบาท ลดให้ ห้าบาท ใช่ไหมครับเพราะบอกว่าลดราคาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือลดให้ห้าบาท
เอาละครับเราจะคิดราคา สองร้อยแปดสิบ บาทได้อย่างไรครับคราวนี้ คิดยังไงครับ ที่ราคาหนึ่งบาทใช่ไหมครับหนึ่งบาทเนี่ยลดให้เท่าไหร่เอ่ย ลดให้เป็นเงิน เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมครับเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยบาทแต่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือถ้า ติดราคาไว้เท่าไหร่เอ่ยสองร้อยแปดสิบบาทจะลดให้ในราคาเท่าไหร่เราก็นำสองร้อยแปดสิบไปคูณกับเศษห้าส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับสองร้อยแปดสิบไปคูณกับเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยเอาล่ะคิดยังไงครับตรงนี้ ได้เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบคูณเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยบางคนก็ขอตัดศูนย์อีกแล้วเอาล่ะแล้วแต่เราก็แล้วกันนะครับนำเศษคูณเศษก็ได้แล้วเอาตัวส่วนไปหารก็ได้นะครับคำตอบที่ได้ก็เหมือนกันนะครับเอาล่ะคำตอบได้เท่าไหร่ครับ คำตอบที่ได้คือ สิบสี่ บาทนะครับคำตอบที่ได้คือ สิบสี่ บาท
นะครับแสดงว่าถ้าติดราคาสองร้อยแปดสิบบาทเนี่ยเขาจะลดให้สิบสี่บาทอ่าแต่โจทย์ถามว่าเขาขายหุ่นยนต์นะครับดังนั้นแสดงว่าขายหุ่นยนต์ตัวนี้ไปในราคาเท่าไหร่นั่นก็คือเอาราคาเป็นไงราคาที่ติดไว้ลบด้วยส่วนที่ทำไมครับส่วนที่ลดให้ นั่นก็คือสองร้อยแปดสิบ ลบด้วยอะไรครับลบด้วยสิบสี่ นะครับก็จะเป็นเงินเท่ากับเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบหกบาท นะครับสองร้อยหกสิบหกบาทนั่นคือข้อนี้นะครับวิธีที่หนึ่งเนี่ยเขาจะคิดโดยคิด เป็นไงคิดส่วนที่ลดให้ นะครับคิดส่วนที่ลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดออกมาเท่ากับเท่าไหร่แล้วค่อยไปลบกับราคาที่ติดไว้นะครับอ่าแล้วถ้าเป็นวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเขาคิดยังไงดูกันดีกว่าครับ อ่าวิธีที่สองก็คือเริ่มจากติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาท ขายไปเก้าสิบห้าบาทนั่นคือวิธีที่สองคิดราคาขายนะครับคิดราคาขายไปเลยดังนั้นถ้าติดราคาไว้หนึ่งบาทแล้วครับ
ขายไปเป็นเศษส่วนก็คือเศษ เก้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาท นะครับดังนั้น ถ้า สองร้อยแปดสิบ บาท เราก็ต้องนำ สองร้อยแปดสิบ ไปคูณกับ เศษ เก้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะครับได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ โอ้โหตัวเลขดูยุ่งยากใช่ไหมครับอย่างนี้เอาล่ะครูให้เวลาคิดนิดนึงกันแล้วกัน ได้คำตอบยังครับ สองร้อยแปดสิบ คูณกับเศษ เก้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เอาละคำตอบที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สองร้อยหกสิบหก บาท
เอาละครับผ่านไปแล้วตัวอย่างที่หนึ่งเป็นไงบ้าง พอจะพอจะงงหรือพอจะเข้าใจหรือพอจะทำได้หรือพอจะอะไรบ้างไหมครับ โอ้บางคนบอกว่าง่ายใช่ไหมบางคนบอกว่าบางคนก็บอกว่าจะเอายังไงดีจะใช้วิธีการยังไงดีนะครับอย่างวิธีที่หนึ่งเขาคิดเป็นไงส่วนที่ลดให้ก่อนว่าเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับแล้วส่วนที่สองก็คือในวิธีที่สองก็คือเป็นไงครับ เขาคิดราคาขาย ใช่ไหมเขาคิดราคาขายไปเลยอ่า บางคนบอกว่าวิธีที่หนึ่งง่ายกว่าบางคนก็บอกว่าวิธีที่สองง่ายกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเราไปดูตัวอย่างที่สองกันแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันทำอีกเหมือนเคยนะครับเอาดูตัวอย่างที่สองเลยครับ เอาละครับขึ้นมาแล้วตอนนี้โจทย์ของเรานะครับคราวนี้เอาใจสาวๆเลยเมื่อกี้เอาใจหนุ่มๆใช่ไหมหนุ่มๆหุ่นยนต์ใช่ไหมครับคราวนี้มาเอาใจสาวๆบอกว่ากระโปรงตัวหนึ่งราคาสามร้อยบาทนะครับราคาสามร้อยบาทลดราคาให้สิ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าลดราคาให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะเลยนะจงหาราคาขายจริงอ่าจงหาราคาขายจริงอ้าวตอนนี้ครูให้พวกเราคิดเลยนะครับครูให้พวกเราคิดประมาณ ประมาณกี่กี่กี่วันกี่เดือนกี่ชั่วโมงกี่อะไรดี เอาครูให้พวกเราคิดดีกว่าจะใช้วิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองครูให้เวลาคิดนิดนึงนะครับตอนนี้ครับเอาเลยครับ เอาละใครจะใช้วิธีที่หนึ่งก็ได้นะครับ คิดวิธีที่หนึ่งโดยการลดราคาให้วิธีที่สองคือการขายจริงนะครับมาไฟนะมาไฟอย่าทะเลาะกับชาวบ้านชาวช่องนะครับช่วยชื่อเพื่อนก็คิดด้วยแล้วตัวเองก็คิดไปด้วยนะครับผมให้เวลานิดหนึ่งนะครับให้เวลานิดหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะได้นะทุกคนคงน่าจะทำได้เพราะว่าข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับตัวเลขลงตัวเลยง่ายๆลงตัวเลยนะครับ ได้คำตอบยังครับ ได้คำตอบยัง เอาละครับคิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับคิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วเอ้าอย่างนี้ดีกว่าใครคิดวิธีที่หนึ่งยกมือ โอ้โหเยอะเลยคิดลดราคาให้ก่อนใช่ไหมครับคิดลดราคาให้ก่อน อ้าวใครคิดวิธีที่สองยกมือ โอ้โห ความแตกต่างของวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเนี่ยมันก็มีอยู่นิดนึงใช่ไหมครับอ้าวดูตัวอย่างเอาดูเฉลยดีกว่านะครับวิธีที่หนึ่งใครคิดวิธีที่หนึ่งดูเลยนะครับ อ่ะ เราต้องคิดที่กระโปรงนะครับราคาหนึ่งร้อยบาท ลดราคาให้สิบห้าบาทใช่ไหมพอบอกว่าลดราคาให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับถ้ากระโปรงราคาหนึ่งบาทเป็นไงครับจะลดราคาให้เป็นไง
เศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมครับหนึ่งบาทเนี่ยลดให้เศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าสามร้อยบาทเราก็ต้องนำสามร้อยไปคูณกับเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยอ้าวขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสามร้อยคูณกับสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยโอ้โหตรงนี้ง่ายเลยใช่ไหมครับมีเลขศูนย์มาด้วยใช่ไหมครับเอาล่ะเราก็ตัดศูนย์เรียบร้อยแล้วคำตอบที่เราได้ก็คือ สี่สิบห้าบาทนั่นเองนะครับ
ดังนั้นขายกระโปรงไปราคาขายเป็นไง ก็ต้องเอาราคาต้นทุน ลบด้วยราคาที่ลดให้ใช่ไหมครับนั่นคือสามร้อยลบด้วยสี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบห้าเอาใครทำวิธีที่หนึ่งถูกต้องตบมือให้กับตัวเองเย้ เอาละดูวิธีที่สอง นะครับวิธีที่สอง กระโปรงราคาหนึ่งร้อยบาทลดราคาให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้องขายจริงในราคาแปดสิบห้าบาทใช่ไหมครับเพราะว่าลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากระโปรง
คิดที่ราคาหนึ่งบาทนะครับเหมือนเดิมอีกเป็นไงหนึ่งบาทเนี่ยขายไปเป็นเงินแปดสิบห้านะครับเศษแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยบาท นะครับดังนั้นดังนั้นนะดังนั้นถ้าสามร้อยบาท เราก็ต้องนำสามร้อยไปคูณกับเศษแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมครับสามร้อยคูณกับเศษแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสอง ร้อยห้าสิบห้า บาท
ดังนั้นขายกระโปรงไปในราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาทใช่ไหมครับ โอ้โหผ่านไปแล้วสองตัวอย่างนะครับบางคนบอกว่าขอใช้วิธีที่หนึ่งโดยการคิดคิดอะไรก่อนคิดราคาที่ลดให้บางคนก็บอกว่าขอ คิดวิธีที่สองนั่นคือคิดราคาขายเลยนะครับก็แล้วแต่พวกเราเราจะใช้วิธีการไหนที่ทำให้พวกเราง่ายขึ้นนะครับเอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการสาวเวเลียเสียเวลาสำหรับพวกเราเนาะไปดูตัวอย่างที่สามอีกสักข้อหนึ่งนะครับก่อนที่จะพวกเราทำกันบ้านนะครับเอาไปดูตัวอย่างข้อที่สามกันเลยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วคราวนี้ เราจะซื้อทีวีใหม่บ้างนะครับโทรทัศน์นะครับโทรทัศน์ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นะครับลดราคาโอ้ยลดราคาให้ แปดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับลดราคาให้ แปดเปอร์เซ็นต์ จะขายโทรทัศน์เนี่ยให้กับผู้ซื้อในราคาเท่าไหร่ โอ้โหราคาแพงซะด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทลดราคาให้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะขายโทรทัศน์ให้กับผู้ซื้อในราคาเท่าไหร่เอ้าครูให้เวลาคิดนิดนึงอีกแล้วให้เวลาคิดนิดนึงอีกแล้ว ใครจะถนัดวิธีที่หนึ่งหรือถนัดวิธีที่สองให้พวกเราคิดได้เลยนะครับ นะหลายคนก็พยายามโอ้โหตอนนี้หัวชนกันเรียบร้อยแล้ว ช่วยกันคิดหรือช่วยกันลอกหัวชนกันก็ไม่เป็นไรนะครับระวังเหาเนี่ยกระเด็นแล้วนานนานนานไปแล้วตอนนี้เออนานบางคนบอกว่าหนูไม่เป็นแล้วค่ะตอนนี้หนูลดละเลิกการเป็นเหาเออมีใครเป็นเหาอีกบ้างเนี่ยระวังเพื่อนข้างๆเนาะเออเอาละได้หรือยังครับคำตอบ ได้หรือยัง ยังไม่ได้ ใช้เวลาคิดประมาณกี่วันดีเนี่ยได้ยังครับคำตอบ เออบางคนบอกว่าได้แล้วบางคนบอกว่ายังไม่ได้เอาอีกเอาอีก อ่ะให้เวลาอีกนิดนึง มะไฟได้คำตอบยังครับ เออได้คำตอบยังมะไฟ เออมะไฟได้แล้วจะถูกหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆในห้องอ้าวเพื่อนๆในห้องได้คำตอบหรือยัง รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วเร็วรวดรวดเร็ว เอาละครูเฉลยคำตอบแล้วนะ นะครับครูเฉลยคำตอบแล้วนะครับคำตอบที่เราจะได้ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เอาเอางี้ก็ใครตอบวิธีที่หนึ่งใครทำวิธีที่หนึ่งยกมือ อ่าเยอะด้วยใครทำวิธีที่สองยกมือ อ่าคำตอบจะตรงกันหรือเท่ากันหรือเปล่าเอ้าเรามาตรวจคำตอบนะครับวิธีที่หนึ่งครูจะคิดที่ราคาลดให้ก่อนนะครับตอรทัศน์เนาะโทรทัศน์นั่นเองนั่นแหละแหมพอตอรทัศน์แล้วไม่รู้จักเนาะโทรทัศน์ราคาเราต้องคิดที่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับลดราคาให้แปดบาท นะครับ
ถ้าราคาโทรทัศน์อยู่ที่ หนึ่ง บาท จะลดราคาให้เศษ แปด ส่วน หนึ่งร้อย บาท ใช่ไหมครับ เศษ แปด ส่วน หนึ่งร้อย บาท ดังนั้น ถ้าโทรทัศน์ราคา หนึ่ หมื่นสามพัน บาท นะครับก็จะเป็นไงครับเราก็ต้องนำ หนึ่งหมื่นสามพัน ไปคูณใช่ไหมครับไปคูณกับเศษแปดส่วนหนึ่งร้อย นะครับเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ครับศูนย์ตัดได้เรียบร้อยเลยข้อนี้นะครับเอาละนิดนึงให้เวลาคิดนิดนึง ได้คำตอบยังครับเอาละได้คำตอบแล้วก็คือ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ หนึ่งพันสี่สิบ หน่วยก็จะเป็นอะไรครับเป็นบาท
ดังนั้นดังนั้นเป็นไงขายโทรทัศน์ไปในราคาคิดยังไงครับ เอาต้นทุนใช่ไหมลบกับราคาที่ลดให้ ใช่ไหมครับต้นทุนลบกับราคาที่ลดให้ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน ลบกับ หนึ่งพันสี่สิบ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ยเอ้าคนที่ตอบกลุ่มที่หนึ่งใครคิดวิธีที่หนึ่งขอเสียงตอบดังๆเลยหนึ่งสองสามตอบ จับเอาโอ้โหเอาเอาเอาพอแล้ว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 คำตอบที่ได้ของเราคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเอ้าใครตอบถูกขอเสียงหน่อยเร็วเย้ นะครับขายโทรทัศน์ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทอ่ะใครคิดวิธีที่สอง วิธีที่สองเราคิดราคาขายเลยใช่ไหมครับวิธีที่สองนั่นคือโทรทัศน์ราคาถ้าโทรทัศน์ราคาหนึ่งร้อยบาท เขาต้องขายจริงในราคา เก้าสิบสอง บาท เห็นไหมครับขายจริงในราคา เก้าสิบสอง บาทถ้าโทรทัศน์
ที่ราคาหนึ่งบาท ขายในราคา นะครับขายในราคาก็คือเศษเก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เราทำมาแล้วดังนั้นนะครับดังนั้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เราก็ต้องนำ หนึ่งหมื่นสามพัน ไปคูณกับเศษเก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยบาท นะครับเศษเก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยที่เราหาได้เมื่อกี้นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้คิดยังไงครับได้คำตอบไหมอ้าวทุกคนคิดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน คูณกับเศษเก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อย ได้ยังครับตรงนี้เอาละได้คำตอบหรือเปล่าเนี่ย ได้ไหมเอ่ยเอาศูนย์ตัดก่อนเลยใช่ไหมเอาให้คิดเองดีกว่าให้คิดเองบางคนบอกว่าขอคิดยากๆเอาเศษคูณเศษเอาหนึ่งร้อยไปหารอ่ะก็แล้วแต่เราก็แล้วกันนะครับ ได้คำตอบยัง อ้าวตอบพร้อมกันนะครับตอบพร้อมกันเลยดีกว่าคำตอบที่เราได้ก็คือเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาท นะครับได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท
เอาละผ่านไปแล้วข้อที่สองนะครับ อ้าวใครตอบถูกบ้างข้อนี้ มีใครตอบถูกบ้างยกมือขึ้น โอ้โหมีหลายคนตอบถูกนะครับเก่งมากๆเลยนะครับอ้าวล่ะครับวันนี้วันนี้สามตัวอย่างผ่านไปตัวอย่างสุดท้ายพวกเราคิดเองมีวิธีการของเราเองนะครับเอาเรามาไฟกลับมาได้แล้วแหละตอนนี้มาช่วยมาช่วยกันสรุปกันดีกว่านะครับมาไฟมายังมาตอนไหนไม่พูดไม่กล่าวเลยนะมาไฟเป็นไงบ้างเมื่อกี้เป็นไงเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ไหมกับเรื่องพวกนี้ อ่าใช่ไหม ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องการลดราคาต่างๆนะครับสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้เลยนะครับราคาที่ลดเป็นไงคือราคาที่ติดไว้ลบด้วยราคาขายนะครับหรือว่าราคาที่ขายก็คือราคาที่ติดไว้ลบด้วยที่เป็นไงราคาที่ลดให้นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้มาใช้ในกับชีวิตประจำวันของเราได้ขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับว่าจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบแล้วก็คิดอย่างรอบคอบด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้พวกเราได้ความรู้ไปเยอะแล้วก็อย่าลืมแบบฝึกหัดท้ายบทของวันนี้ด้วยนะครับคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เราต้องฝึกต้องทำนะต่อให้พวกเรารู้เรื่องอยู่ตรงเนี้ยแล้วไม่ลองกลับไปฝึกไปคิดไปทำมันก็จะไม่เกิดผลกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากการบ้านนะครับฝากการบ้านให้พวกเราไปฝึกคิดด้วยนะครับมะไฟก็เหมือนกันกลับไปทำการบ้านด้วยนะครับตกลงไหมสัญญานะครับ อ่าโอเคเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดหมดเวลากับครูจอแก้วอีกครั้งหนึ่งแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยใช่ไหมครับเอาเป็นว่าเวลาหมดหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคราวต่อไปนะครับกับผู้ชายเสียงดีคนนี้หน้าตาดีคนนี้อีกครั้งหนึ่งในคราวต่อไปนะครับกับรายการครูจอแก้วไปแล้วนะครับไปแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ